สวัสดีครับนักเรียนทุกคนในบทที่สองเป็นการวิเคราะห์และการนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับนักเรียนลองมาติดตามดูซิว่าในบทที่สองนี้จะมีเนื้อหาอย่างไรบ้างนะครับ เชิญติดตามได้เลยครับ ครับนักเรียนครับในบทที่สองนี้เป็นการวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับใน ตอนนี้ครูก็จะมีวัตถุประสงค์สองข้อนะครับข้อแรกนะครับการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพโดยพิจารณาจากความถี่และฐานนิยม ข้อสองครับการนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยตารางความถี่จำแนกทางเดียวครับนักเรียน ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมาทบทวนความรู้เกี่ยวกับข้อมูลเชิงคุณภาพก่อนนะครับนักเรียน ข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับคือข้อมูลที่แสดงลักษณะประเภทสมบัติในเชิงคุณภาพและอื่นๆที่ไม่สามารถวัดค่าเป็นตัวเลขที่นำมาใช้บวกลบคูณหรือหารได้ครับ ตัวอย่างเช่นเพศของผู้ใช้บริการในร้านอาหารแห่งหนึ่งครับ ข้อมูลที่เป็นไปได้นะครับก็เป็นเพศชายหรือเพศหญิงนั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียน โดยทั่วไปการเก็บข้อมูลเชิงคุณภาพที่มีจำนวนมากอาจมีข้อมูลที่ซ้ำกันดังนั้นการจัดระเบียบข้อมูลเพื่อให้สังเกตลักษณะของข้อมูลได้ง่าย และสามารถหาข้อสรุปที่มีความหมายและนำไปใช้ประโยชน์ได้ครับ ในทางสถิติศาสตร์จะวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพโดยพิจารณาจากความถี่และฐานนิยมดังบทนิยามต่อไปนี้นะครับนักเรียนบทนิยามแรกนะครับความถี่ความถี่คืออะไรครับความถี่คือจำนวนครั้งของการเกิดข้อมูลข้อมูลหนึ่งและค่าของตัวแปรค่าหนึ่ง นะครับนักเรียนฐานนิยมคือข้อมูลที่มีจำนวนครั้งของการเกิดซ้ำกันมากที่สุดหรือข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดที่มากกว่าหนึ่ง แต่ในบางครั้ง ข้อมูลบางชุดอาจไม่มีฐานนิยม เช่นในกรณีที่ข้อมูลมีความถี่เป็นหนึ่งเท่ากันหมดหรือในบางครั้งข้อมูลบางชุดอาจมีฐานนิยมมากกว่าหนึ่งค่าเช่นในกรณีที่มีข้อมูลมากกว่าหนึ่งข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดเท่ากันครับ แต่ ในที่นี้จะพิจารณาเฉพาะ ชุดข้อมูลที่มีฐานนิยมเพียงค่าเดียวครับนักเรียน ครูก็จะมีตัวอย่างให้นักเรียนได้ลองศึกษากันนะครับ ตัวอย่างนะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่งได้สำรวจหมู่เลือดในระบบ เอ บี โอ ของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้โรงพยาบาลจำนวน สามสิบ คนได้ผลสำรวจดังนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี หมู่เลือด A B O และ เอ บี นะครับ จากข้อมูลชุดนี้จงหาความถี่ของเลือดแต่ละหมู่และฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้ครับ นักเรียนครับ จากตัวอย่างนี้นักเรียนสามารถทำพร้อมกับครูได้เลยนะครับ วิธีทำนะครับ จากข้อมูลที่กำหนดให้ เราต้อง ดูว่าหมู่เลือด A มีความถี่เท่าไหร่ก่อน เพราะนั้นครูจะเริ่มทำจากหมู่เลือด A ก่อนนะครับ เริ่มนับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมครับเลือดหมู่ A มีความถี่เป็นห้าครับ ต่อมาครับเลือดหมู่ B ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เลือดหมู่ B มีความถี่เป็นแปดครับ ต่อมานะครับเลือดหมู่ O ครับ นับครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เลือดหมู่ O มีความถี่เป็นสิบสามครับนักเรียน ต่อมาครับเลือดหมู่สุดท้ายครับ เอ บี นะครับนักเรียนนับพร้อมครูเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เลือดหมู่ เอ บี มีความถี่เป็นสี่ครับ
จะเห็นว่าฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้คือเลือดหมู่ O เนื่องจากเลือดหมู่ O มีความถี่สูงที่สุดครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนการหาความถี่ของข้อมูลไม่ยากเลยใช่ไหมครับ
ครูก็มีอีกตัวอย่างหนึ่งให้นักเรียนได้ทำพร้อมๆกับครูนะครับ หรือนักเรียนสามารถหยุดวิดีโอชุดนี้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วลองทำเองก่อนนะครับ ตัวอย่างนี้มีว่าบริษัทแห่งหนึ่งได้เก็บรวบรวมข้อมูลกีฬาที่พนักงานชอบเล่นมากที่สุดโดยสำรวจจากพนักงานฝ่ายผลิตและฝ่ายขายจำนวนหกสิบคน ได้ข้อมูลดังนี้นะครับ ส่วนแรกคือข้อมูลของพนักงานฝ่ายผลิต ส่วนที่สองคือข้อมูลของพนักงานฝ่ายขายนะครับนักเรียน จากข้อมูลเหล่านี้เราสามารถตอบคำถามได้นะครับ จงพิจารณาว่าข้อหนึ่งนะครับ ถ้าบริษัทต้องการจัดการแข่งขันกีฬาเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพนักงานฝ่ายผลิต บริษัทควรจัดการแข่งขันกีฬาชนิดใด ข้อสองครับถ้าบริษัทต้องการจัดการแข่งขันกีฬาเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพนักงานฝ่ายขายบริษัทควรจัดการแข่งขันกีฬาชนิดใดข้อสามครับถ้าบริษัทต้องการจัดการแข่งขันกีฬาเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพนักงานที่สำรวจทั้งหมด บริษัทควรจะจัดการแข่งขันกีฬาชนิดใด ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียนงั้นนักเรียนไปทำข้อหนึ่งพร้อมๆกับครูเลยนะครับ ข้อหนึ่งครับ พิจารณาข้อมูลกีฬาที่พนักงานฝ่ายผลิตชอบเล่นมากที่สุด ซึ่งประกอบไปด้วยสี่ชนิดกีฬานะครับ ก็คืออะไรบ้างครับวิ่งฟุตบอลปิงปองและแบดมินตันนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องไปหาความถี่ของแต่ละชนิดกีฬาก่อนครับเพราะนั้นครูเริ่มจากกีฬาชนิดแรกคือวิ่งครับนักเรียนสามารถนับไปพร้อมๆกับครูได้เลยนะครับวิ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด วิ่งมีความถี่เป็นแปดครับต่อมาครับฟุตบอลครับนับครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ฟุตบอลมีความถี่เป็นหกครับ ต่อมาครับปิงปองนับครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปิงปองมีความถี่เป็นสิบครับต่อมาครับแบดมินตันครับนับครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เห็นไหมครับแบดมินตันมีความถี่เป็นสิบสองครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียนฐานนิยมของกีฬาที่พนักงานฝ่ายผลิตชอบเล่นมากที่สุดคือแบดมินตัน นะครับดังนั้นบริษัทควรจัดการแข่งขันกีฬาแบดมินตันให้กับพนักงานฝ่ายผลิตนั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียน ดังนั้นนักเรียนมาทำข้อสองพร้อมๆกับครูอีกครั้งนะครับ ข้อสองครับพิจารณาข้อมูลกีฬาที่พนักงานฝ่ายขายชอบเล่นมากที่สุด ซึ่งประกอบไปด้วย สี่ชนิดกีฬาครับได้แก่อะไรบ้างครับวิ่งฟุตบอลปิงปองและแบดมินตันเหมือนกันเลยนะครับ งั้นเราก็มาหาความถี่ของแต่ละชนิดกีฬาก่อนนะครับเริ่มจากวิ่งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก วิ่งมีความถี่เป็นหกครับ ฟุตบอลครับเริ่มครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ฟุตบอลมีความถี่เป็น หกครับ ต่อมานะครับปิงปองครับนับครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ปิงปองมีความถี่เป็นแปดครับต่อมาครับแบดมินตันครับนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบดมินตันมีความถี่เป็นสี่ครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับดังนั้นฐานนิยมของกีฬาที่พนักงานฝ่ายขายชอบเล่นมากที่สุดคือปิงปอง ดังนั้นบริษัทควรจัดการแข่งขัน กีฬาปิงปองให้กับพนักงานฝ่ายขายครับ เห็นไหมครับจากสองข้อนี้นักเรียนก็จะเห็นว่าเราสามารถหาความถี่แล้วนำไปสู่ข้อสรุปคือฐานนิยมของกีฬาได้โดยไม่ยากเลยครับ ต่อมาครับข้อสามครับนักเรียน นักเรียนสามารถทำพร้อมครูได้เลยนะครับข้อสามนะครับพิจารณาข้อมูลกีฬาที่พนักงานสำรวจทั้งหมดชอบเล่นมากที่สุด ซึ่ง จากที่สำรวจมามีสี่ชนิดกีฬาก็คือวิ่งฟุตบอลปิงปองแบดมินตันนะครับเพราะนั้นวิ่งมีความถี่เป็นสิบสี่ฟุตบอลมีความถี่เป็นสิบสองปิงปองมีความถี่เป็นสิบแปดแบดมินตันมีความถี่เป็นสิบหกนั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับฐานนิยมของกีฬาที่พนักงานที่สำรวจทั้งหมดชอบเล่นมากที่สุดคือปิงปอง ดังนั้นบริษัทควรจัดการแข่งขันกีฬาปิงปองให้กับพนักงานที่สำรวจทั้งหมดครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ข้อมูลเชิงคุณภาพควรมีการนำเสนอข้อมูลโดยจัดเป็นหมวดหมู่ให้มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันตามสิ่งที่ต้องการทราบโดยอาจนำเสนอในรูปตารางหรือแผนภาพเพื่อให้สามารถอ่านและแปลความหมายของข้อมูลเหล่านั้นได้ง่ายขึ้น เรียกการนำเสนอข้อมูลในการแสดงความถี่ของข้อมูลในรูปตารางหรือแผนภาพว่าการแจกแจงความถี่ การเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยตารางความถี่ การนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพในรูปตารางความถี่ จะมีด้วยกันสองรูปแบบครับรูปแบบแรกนะครับตารางความถี่จำแนกทางเดียวรูปแบบที่สองนะครับตารางความถี่จำแนก สองทางครับ ตารางความถี่จำแนกทางเดียวเป็นการนำเสนอข้อมูลในรูปตารางโดยแสดงข้อมูลและความถี่ของข้อมูลของตัวแปรเพียงหนึ่งตัวมักใช้การนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพเพื่อสรุปลักษณะที่สนใจหรือเปรียบเทียบความถี่ของแต่ละข้อมูลครับ นักเรียนครับครูมีตัวอย่างการเขียนตารางความถี่จำแนกทางเดียวให้นักเรียนได้ ศึกษากันนะครับตัวอย่างมีอยู่ว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่งได้สำรวจหมู่เลือดในระบบ A B O ของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้โรงพยาบาลจำนวนสามสิบคนได้ผลสำรวจดังนี้นะครับ เลือดหมู่ A เลือดหมู่ B เลือดหมู่ O และเลือดหมู่ เอ บี นะครับเราสามารถนำ ข้อมูลจากตัวนี้เขียนตารางความถี่จำแนกทางเดียวได้ สอง รูปแบบนะครับรูปแบบแรกคือแนวนอนดังตารางที่หนึ่งรูปแบบที่สองแนวตั้งดังตารางที่สองครับ ในส่วนตารางที่หนึ่ง นะครับเลือดหมู่ A ความถี่เป็นห้าเลือดหมู่ B ความถี่เป็นแปดเลือดหมู่ เอ บี ความถี่เป็นสี่เลือดหมู่ O ความถี่เป็นสิบสามรวมสามสิบครับ ตารางความถี่จำแนก ทางเดียวทำให้เราเข้าใจลักษณะของข้อมูลและสามารถเปรียบเทียบความถี่แต่ละข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะครับจากตารางทั้งสองนะครับ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับ วิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพโดยพิจารณาจากความถี่และฐานนิยมความถี่คือจำนวนครั้งของการเกิดข้อมูลข้อมูลหนึ่งและค่าของตัวแปรค่าหนึ่งฐานนิยมคือข้อมูลที่มีจำนวนครั้งของการเกิดซ้ำกันมากที่สุดหรือข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดที่มากกว่าหนึ่ง นำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยตารางความถี่จำแนกทางเดียวตารางความถี่จำแนกทางเดียวคือการนำเสนอข้อมูลในรูปตารางโดยแสดงข้อมูลและความถี่ของข้อมูลของตัวแปรเพียงหนึ่งตัวมักใช้กับการนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพเพื่อสรุปลักษณะที่สนใจหรือเปรียบเทียบความถี่ของแต่ละข้อมูลครับนักเรียนเห็นไหมครับในตอนแรกนี้จะไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียนสามารถติดตามได้ในตอนที่สองต่อไปครับวันนี้ครูฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ